สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mamokungkung Channel นะคะ ก็พอดีว่าเหลืออีกห้าวันเนาะ จะถึงวันเกิดหนูแล้วนะคะ หนูจะได้ออกจากท้องแม่สักที ตอนนี้กำลังฝันอยู่แหละ <laughs> บอกเลยว่าวันเกิดหนูอะ คือหนูไม่ได้ของขวัญเลยอะแล้วก็ไม่ได้จัดเซอร์ไพรส์อะไรมากด้วย ก็ อยากจะร้องไห้เหมือนกันแหละเพราะว่ามันไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าขอให้ คราวนี้มีเซอร์ไพรส์นะ ขอให้เซอร์ไพรส์จนน้ำตาไหล ขอให้เซอร์ไพรส์จนน้ำตาไหล ขอให้เซอร์ไพรส์จนน้ำตาไหล
ขอให้เซอร์ไพรส์จนน้ำตาไหล
คงจะเป็นไปได้ยากแหละ เพราะว่าไม่มีใครยอมซื้ออะไรให้เราเลยอะ บอกเลยว่าเวลาถึงวันเกิดหนูนะคะ ก็รู้สึกว่า อารมณ์จะหดหู่นิดนึงนะคะ เพราะไม่อยากจากลากับ สิบเอ็ด ปีนี้ค่ะ จะสิบสองปีแล้วนะคะ เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้ว เอ้ย ในใจหนูก็คิดว่าทำไม ในวันเกิดหนูไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยอะ ก็ ช่วงนี้น่าจะเป็นโควิดนี่แหละ ก็เลยมันต้อง ประหยัดเงินหน่อยแหละ แต่ว่ายังไงก็ ขอแค่คำอวยพรก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ